สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนคอมโบนะครับ เป็น ดาบบิ๊กมัมกับผลน้ำแข็งนะครับ ก็เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ อืมก็จะมาสอนนึง เออแค่นั้นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้ยกดทำไมให้กดติดตามพอเฮ้ย
เย่
ต้องไปกลัวมันเจ็บอีกแล้วแล้วเรื่องที่เธอก็ลืมกันไปฉันไม่มีเธอฉันก็ไม่เป็นไร
เดินวนแล้ว <laughs> เดิน
ลดความโศกเศร้างั้นเราต้องแยกกันไปดกดื่มเหล้าให้เราไม่ลืมมันประโยคบอกเราชัดเจนคือเลิกกันละครน้ำเน่าฉันไม่ต้องการมันเรื่องราวเก่าๆที่เราได้ผ่านมาเธอลืมไปเถอะเพราะมันแค่ผ่านตาให้เธอหันหลังและอย่าได้กลับมาครอบครัวที่วาดฝันให้เธอเลิกศรัทธาและความรักของเราให้มันจบหมดไปให้บุหรี่มันบรรเทาในทุกลมหายใจเดี๋ยวความเจ็บไม่เคยเบาผมก็ยอมหายไปก็มันจบแค่เราและไม่ต้องไปหาใครตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยจะดูแลไล่ฉันออกไปแบบนี้คงดูแฟร์เธอคงชอบผู้ชายเสื้อผ้าได้ดูแพงเพราะสภาพของฉันมันคงไม่ดูแมนไอ้
โอ้ย
อยู่แบบนี้มันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวมันโคตรสบายลืมให้หมดไอ้เรื่องวันๆไม่ต้องไป
เหี้ย
จัดฉากครับผม
สนนะมันทรมานอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวมันเจ็บอีกแล้ว
<laughs>